กินขนมค่ะ กินข้าวหยังเขาเขาเอิ้นข้าวหยังก่อนนี่ เขาเอิ้นข้าวจี่ข้าวทอดบ่ อากาศร้อนร้อนพี่น้องอากาศร้อน <laughs> มากินข้าวจี่จ้ามากินข้าวจี่ อากาศร้อนคัก อากาศร้อนร้อนคักร้อนแน่ <laughs> อากาศร้อนก็ต้องกินข้าวจี่เนาะ เพิ่นกินอากาศหนาวกินข้าวจี่ยายจันทร์อากาศร้อนกินข้าวจี่ <laughs> ร้อนห่มผ้า กันหนาวค่อยเอาผ้าออกร้อนแรง <laughs> ข้าวจี่ทอด แซ่บ เพิ่นใส่ไข่นำ ใส่ไข่พร้อม หวานน้อยๆบ่หวานแรง มากินข้าวเอ้อมากินข้าวจี่เด้อจ้าเด้อ อย่าตื่นยายจันเด้อพี่น้อง <laughs> ร้อน ขอมไว้บ่ให้ลมถูกร้อนแรง <laughs> อืม ลมพัดมาก็ร้อนก็เลยขอม ผ้าห่มมาขอมไว้บ่ให้ลมถูกร้อนแรง กินข้าวจี่ไปพร้อม แซ่บแซ่บคัก อือแซ่บเลยขอบคุณหลายๆที่รับชม <laughs>